ชมรมคนรักเมืองมีน องค์กรภาคเอกชนที่มีบทบาทในการทำหน้าที่สร้างสรรค์สังคม ให้การช่วยเหลือและพัฒนาชุมชน ท้องถิ่นเมืองมีนบุรีให้มีความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งได้จัดตั้งชมรมและเริ่มดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 จนถึงปัจจุบัน ภายใต้การบริหารงานของประธานชมรมคนรักเมืองมีน สส.วิชาญ มีนชัยนันท์และคณะกรรมการชมรมทุกท่าน วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งชมรมคนรักเมืองมีน ข้อ 1 เพื่อดูแลรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมและรักษาไว้ซึ่งประวัติศาสตร์ ข้อ 2 เพื่อสนับสนุนพัฒนาท้องถิ่นให้มีคุณภาพที่ดีทันสมัยทันต่อสถานการณ์ในปัจจุบันและอนาคต ข้อที่ 3 เพื่อสร้างสรรค์ความสามัคคีให้เกิดขึ้นในกลุ่มสมาชิกและหมู่คณะบุคคลทั่วไป ข้อที่ 4 เพื่อช่วยเหลือกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อสังคมและสาธารณชน ข้อที่ 5 เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีอันดีต่อบุคคล กลุ่มบุคคล องค์กร หรือหน่วยงานในภาครัฐ ภาคเอกชน โดยให้การช่วยเหลือสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ อันเป็นไปเพื่อสาธารณประโยชน์ โครงการและแผนงานของชมรมคนรักเมืองมีนในปีพุทธศักราช 2555 ที่ผ่านมา การส่งมอบสัญลักษณ์ต้อนรับเข้าสู่เมืองมีนบุรี รูปปลาตะเพียน และข้อความยินดีต้อนรับ โดยชมรมคนรักเมืองมีนได้ดำเนินการจัดสร้างและติดตั้งป้ายต้อนรับตามจุดต่างๆบนถนนเส้นหลักในการเดินทางเข้าสู่เมืองมีนบุรีและส่งมอบให้กับสำนักงานเขตมีนบุรีเป็นผู้ดูแลรักษาต่อไป การจัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทง 110 ปี เมืองมีนบุรี เมืองมินถิ่นทอง ประจำปี 2555 ณ บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติร.9 หน้าสำนักงานเขตมีนบุรี โดยได้รับเกียรติจากนายเสริมศักดิ์ พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดงาน ภายในงานจัดให้มีกิจกรรม การประกวด การประดิษฐ์กระทง การประกวดหนูน้อยนพมาศและการประกวดนางนพมาศเมืองมีนถิ่นทอง ตลอดจนในลำคลองแสนแสบมีการประดับไฟเพื่อชมความสวยงามและสัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนริมคลองแสนแสบเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีลอยกระทงและพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน การชกมวยการกุศล รายการมวยดีวิถีไทยสัญจรศึกแสนแสบ บริเวณเวทีมวยชั่วคราวกลางคลองแสนแสบตลาดน้ำขวัญเรียมวัดบำเพ็ญเหนือวัดบางเพ็งใต้โดยจัดงานเพื่อหารายได้สมทบทุนการจัดสร้างศูนย์การเรียนรู้และฟื้นฟูเด็กพิเศษมีนบุรี ได้รับเกียรติจากนายพงเทพเทพกาญจนา รองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์ ชมรมคนรักเมืองมีนร่วมกับสถานีตำรวจนครบาลมีนบุรีจัดการอบรมอาสาพิทักษ์นครเพื่อต้องการแสวงหาความร่วมมือจากภาคประชาชนชุมชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในภารกิจต่างๆของเจ้าหน้าที่ตำรวจและเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานตำรวจได้ถูกต้องตามกฎหมาย โดยมีอาสาสมัครเข้าร่วมอบรมกว่า 300 คน โดยชมรมคนรักเมืองมีนได้มอบงบประมาณไว้สำหรับดำเนินการจุดตรวจอาสาพิทักษ์นครผ่านมูลนิธิกู้ภัยร่มไทร 100,000 บาท ชมรมคนรักเมืองมีนให้การสนับสนุนกิจกรรมอันเกี่ยวเนื่องกับการศึกษาศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมตลอดปี 2555 ที่ผ่านมาประกอบด้วย การร่วมสนับสนุนการทอดผ้าป่าการศึกษาของโรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ การทำบุญโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนของวัดบำเพ็ญเหนือวัดแสนสุขเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร การร่วมทำบุญเนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษาณวัดศรีกุเรชาในนามคณะกรรมการถวายต้นเทียนและการแห่เทียนพรรษาร่วมกับสภาวัฒนธรรมเมืองมีนบุรี สนับสนุนการจัดการอบรมยุวชนมัคคุเทศก์น้อยเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนซึ่งมอบหมายให้วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพเป็นผู้ดำเนินการจัดฝึกอบรม สนับสนุนงบประมาณการจัดฝึกอบรมเยาวชนโครงการสำนึกรักบ้านเกิดจำนวน 1,000 คนจาก 5 สถานศึกษาประกอบด้วยวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกมหานครวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญและโรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ โดยเยาวชนได้รับความรู้ประสบการณ์และได้รับประโยชน์จากการฝึกอบรมทำให้มีความสามัคคีมีความรักเมืองมีนบุรีอันเป็นบ้านเกิดอย่างแท้จริง การสนับสนุนป้องกันเหตุการทะเลาะวิวาทของนักเรียนนักศึกษาในย่านมีนบุรีโดยชมรมคนรักเมืองมีนร่วมกับมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรจัดหารถยนต์ตรวจการ และมอบให้กับวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีจำนวน1คัน ชมรมคนรักเมืองมีนให้การสนับสนุนพัฒนาสิ่งแวดล้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแก่หน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบต่อชุมชนสังคมตลอดปี 2555 ที่ผ่านมาประกอบด้วย การปรับปรุงระบบปรับอากาศและอุปกรณ์ในการทำงานกั้นห้องของศูนย์คุ้มครองสวัสดิภาพชุมชนเขต 10 มีนบุรี การปรับปรุงระบบปรับอากาศห้องเรียนและห้องฝึกปฏิบัติการของวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี โครงการแผนงานในอนาคตของชมรมคนรักเมืองมีน ชมรมคนรักเมืองมีนได้พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์คลองแสนแสบเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์จากพื้นฐานวิถีชีวิตชุมชนริมคลองแสนแสบและส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โดยผลักดันงบประมาณในการพัฒนาคลองแสนแสบอย่างต่อเนื่องคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายนนี้ โครงการจัดสร้างศูนย์ฟอกไตและศูนย์การเรียนรู้และฟื้นฟูเด็กพิเศษมีนบุรี ชมรมคนรักเมืองมีนและมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างแล้วในขณะนี้หลังจากที่ได้รับการบริจาคงบประมาณจากการจัดงานการกุศลซึ่งมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องตามลำดับ คาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการกับพี่น้องประชาชนในระยะเวลาอันใกล้ ชมรมคนรักเมืองมีนร่วมกับสภาวัฒนธรรมเมืองมีนบุรีกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ส่วนราชการพ่อค้าประชาชนกำหนดจัดงาน111 ปีเมืองมีนบุรีสืบสานประเพณีชาวมีนบุรีร้อยใจรักพิทักษ์คลองแสนแสบเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนื่องในโอกาสวันเยาวชนแห่งชาติและวันอนุรักษ์และรักษาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ โดยกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 26 กันยายน 2556 รวมงาน 9 วัน 9 คืน ณ บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติร9หน้าสำนักงานเขตมีนบุรี ตลาดเก่ามีนบุรี ชุมชนมีนบุรีอุปถัมภ์ ตลาดน้ำขวัญเรียม เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร ภายในงานจัดให้มีนิทรรศการพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันเกี่ยวเนื่องกับสายน้ำ นิทรรศการเยาวชน นิทรรศการทางวิทยาศาสตร์ การประกวดสุดยอดหนุ่มสาว ขวัญเรียม แห่งเมืองมีนบุรี การออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีเมืองมีนบุรี และสินค้าวิสาหกิจชุมชนมากมาย วันที่ 20 กันยายน ชมการแข่งขันเรือยาว 30 ฝีพาย ศึกชิงเจ้าแห่งคลองแสนแสบ และถ้วยเกียรติยศพระท่านนายกรัฐมนตรี วันเสาร์ที่ 20 กันยายน ชมการชกมวยการกุศล รายการมวยดีวิถีไทยสัญจร ถ่ายทอดสดเวลา 14 นาฬิกาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ตื่นตาตื่นใจกับการสัมผัสบรรยากาศวิถีชีวิต ชุมชนริมคลองแสนแสบ ในการประดับไฟแสงสีตลอดแนวคลองแสนแสบ จากท่าน้ำวัดบำเพ็ญเหนือ วัดบางเพ็งใต้ ตลาดน้ำขวัญเรียม ถึงท่าน้ำวัดแสนสุข เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร จากผลการดำเนินงานของชมรมคนรักเมืองมีน ที่มุ่งหวังประโยชน์สูงสุด แก่พี่น้องประชาชน และทุ่มเทกำลังความสามารถผ่านผลงานกิจกรรมที่ต่อเนื่องรอบด้าน ในปีที่ผ่านมาเป็นเครื่องประจักษ์ถึงผลงานแห่งความสำเร็จของชมรมคนรักเมืองมีนอย่างแท้จริง